ผมก็ไม่มีอะไรจะมามอบให้พี่นะฮะก็มาด้วยใจ
มีอยู่เพลงหนึ่งก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาชอบมาก
เพลงเขาชอบมากเลยเพลงนี้
มีอยู่ผลงานเพลงหนึ่งนะครับ
ก็น้องก็ขอเอาเพลงนี้มาร้องนะฮะให้พี่เพชรเกษมได้รับฟังเป็นเพลงโปรดของเขาเลยเนาะยังไงยังไงก็
ครับ
ขอร่วมรักอะไรส่งพี่เป็นครั้งสุดท้ายขึ้นสวรรค์แล้วกัน
ช่วงหลังมีเพลงนี้เพลงเดียวเท่านั้นที่เพชรเกษมชอบมาก
ใช่ครับผมขอเวลาให้แดงสักห้านาทีเนาะ
เฮ้ยเวลามันจะนานไปไม่แดงตั้งแค่สองนาทีเหอะ ขอบใจมากนะลูกขอบใจระวังระวังไฟลูกระวังไฟ สาริกาไร้รังนะครับ ระยะหลังเพชรเกษมจะร้องชอบมาก
ขอบใจจ้ะ
ต้องกราบประทานอภัยสำหรับภิกษุสงฆ์ภายในวัดด้วยนะครับ เสียงอาจจะไปรบกวนเวลาจำวัด
และกราบขอบพระคุณสำหรับรางวัล ออนไลน์จากเสียเน่งอุทัย
ครับขอบคุณมากนะครับเตียนเองขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ เฮงๆรวยๆ
ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืนพอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็ จะลาเจ้า ไป พี่คนมอนมินพัดถิ่นมาไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจ สาลิกา ค่ำคืนนี้ที่ไร ที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเถิดนะแก้วตา
กูกลัวก็ฟังไม่จบเพลงที่
เพียงอาศัยค้างสังสางพี่ก็ จะลาสงสารสาลิกา ที่มาควรพรำคำวอน นาสมเพศโอ้ยนาเวทนา
ใช่ กลัวสมเพศมึงเลยละ
โอสาลิกาเวลาที่ไหล ลังนอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบังอ่อนพอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็จะจรจำลา
มอบให้อาจารย์นะครับ
ต้องโพพิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนเถิดสา ลิกา เพราะขาดที่ไม้ขาดลมไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาลิกา พัก นอ น
ครับสำหรับอาจารย์เพชรเกษมนะครับ
ครับผม
ก็อยู่ในดวงใจของพวกเรานะครับตลอดไปนะครับ และผมก็ จะช่วยเหลือครอบครัวของอาจารย์นะครับ จนกว่าจะสุด ความสามารถนะครับ
ต้องโผบิน โบยบินด้วยใจอาวรณ์ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนเธอสา
ยังไม่เลิกนะครับยังไม่เลิก
ลิกา เพราะขาดที่ไม้ขาดลมไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาลิกา พัก
ครับ
นอน
มอบให้กับ อาจารย์เพชรเกษมนะครับเป็นเพลงที่ชอบมากนะครับ และทุกๆท่านนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ
ครับผม
หมดเวลาทำการแสดงนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่อุตส่าห์นั่งชมกันยันเลิกนะครับ
ตัวที่สอง
เป็นเกียรติแด่ดวงวิญญาณของ อาจารย์เพชรเกษมไตรดวงเงินนะครับ ขอให้ดวงวิญญาณท่าน
ครับผม เพลงมหาฤกษ์มหาชัยเพลงนี้เป็นเพลงมงคลของวงดนตรีปี่พาทย์
ใช่โยใช่โย
ใช่
ใช่โย
เพลงมงคลของวงดนตรีปี่พาทย์ขอให้ส่งสะท้อนย้อนกลับไปหาศิลปิน ทุกๆท่านเลยนะครับที่ร่วมทำการแสดงวงดนตรีปี่พาทย์และผู้ที่ร่วมจัดงานในวันนี้จงพบแต่ความสุขความเจริญครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ทองขอให้ลิเกทุกๆคณะที่ร่วมทำการแสดงและศิลปินในจังหวัดพิจิตรของเราจง รวยรวยแล้วก็รวยครับผม ขอบคุณครับ